พระแท้นี่ พูดถึงความเมตตาจะครอบไปหมด เวลาเขาใส่บาตรทำบุญเขากราบเขาไหว้เราเนี่ย เรามีสิ่งไหนที่จะตอบแทนไหม หมายถึงพระกับฆราวาสถ้อยทีถ้อยอาศัย เวลาเขาใส่บาตรทำบุญ เวลาเขากราบเขาไหว้ เรามีอะไรให้กับลูกเขาไหมหมายถึงมีธรรมมีวินัยมีใจที่บริสุทธิ์มีบุญมีกุศลให้เขาหรือไม่ เขาจะได้อยู่ดีกินดีเขาจะได้ออกจากทุกขติเข้าสู่สุคติหรือไม่ ปัจจุบันเขาจะมีความสุขในครอบครัวที่อบอุ่นหรือไม่ คำที่ของพวกพระที่แท้เป็นแบบนี้ลูก ไม่มีคำว่าโอ้ยอาตมาจะสร้างศาลาใหญ่นะโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่นะเอานี่ซองเขียวซองขาวไปแจกกันหน่อยนะเป็นบุญมาได้รับอานิสงส์เต็มเม็ดเต็มหน่วยจะได้ขึ้นในสุคติภพจะไม่มีคำนี้ ดูเข้าใจไหม ถ้าเป็นด้วยเหตุบางสิ่งบางอย่างเหมือนหลวงตาบัวนั่นน่ะ จำเป็นต้องปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองก็ต้องลดหย่อนผ่อนลงไปแต่เพื่อส่วนรวม เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองไม่ได้เชื่อเพื่อเพราะเพื่อองค์ท่านเลย กุฏิหลังที่เราไปกราบที่วัดป่าบ้านตาดนะ ไม่ใช่ว่าเป็นเจตนาขององค์ท่าน โน่นนิมนต์ท่านไปสวนแสงธรรม พวกนี้ก็หลอยทำที่ขโมยทำที่ ทำไม่เสร็จก็นิมนต์ต่อไปนิมนต์ต่อไปเอ๊ะไม่นิมนต์กูไปอะไรวะทำไมถึงนิมนต์กูอยู่หลายเดือนเทวะที่ไหนได้ตอนนี้ซัดมาทางด้านนี้เลย ทำ กุฏิหลวงตาที่บ้านปลายสุดท้ายนี่ทำนั่นเห็นไหมพอกลับมาเฮ้ยกุฏิกูอยู่ไหนวะกุฏิกูอยู่ไหนวะเห็นไหมล่ะ พ่อแม่ครูอาจารย์ก็พากันหมอบพร้อมบริวาร กล่าวถวายด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้อย่างนี้ เพื่อให้ลูกให้หลานได้กราบได้ไหว้ จะฆ่าจะก็ฆ่าจะแกล้งก็แกล้งได้มอบกายถวายชีวิตแล้วสิ่งของต่างๆยังอยู่ในระบบเก่า นั่นเหมือนนี่ที่วางหมากที่นั่งที่อะไรนี่ก็จะให้เป็นเสมอที่เก่า มือเคยจับทางด้านขวาจับทางด้านซ้ายก็จะอยู่ในปกติ จะไม่มีที่บอกว่ากลับข้าง แต่มันก็หลวงปู่นี่ ก็หลวงปู่นาคป้าหลวงปู่จะมองมันจะอยู่ข้างเดิมไหมถ้าอยู่ไม่ข้างเดิมนี่ก็แสดงว่ามีคนมายุ่ง เก็บของของเราหนี ขณะหลวงพ่อบุญหนักนี่ เฮ้ยเรานี่ไม่นิสัยมันทดสอบนะ เอ๊ะวันนี้ทดสอบนะ ท่านจะมีสติกำลังปัญญาไหมสมัยที่อยู่ข้างฟังให้ชัดนะลูกนะขณะหลวงพ่อบุญหนักนี่ อย่างนี้ท่านป่วย เป็นยังไงไม่ทราบเราลงไปกรุงเทพเราไม่ได้ไปเยี่ยมท่านเลยอยู่กรุงเทพ อยู่กับบ้านของญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นผู้ที่มั่งคั่ง หลังโรงงานสร้าง ที่พักให้กับพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ อาพาธพักและก็ดูแลอย่างดีจ้างบุรุษพยาบาลมาดูโรงพยาบาลไหนที่ อะไรล่ะที่ว่า ไอ้ มีพวกไอ้เครื่องไม้เครื่องมือที่สมบูรณ์ก็เอาครูบาอาจารย์ไปรักษาอย่างนั้นหลวงพ่อบุญหนักก็นั่น พูดถึงหลวงปู่ทดสอบไง ไม้สีฟันอยู่นี่ ที่วางตัวนี้อยู่นี่หลวงปู่กลับมาใหม่นะกลับตัวนี้วางนี่ แล้วก็พยายามทำให้มันเลอะๆปั๊บ เราก็นั่งติดกับท่านนะ เราก็นั่งติดกับท่านนั้นสมัยนั้นอยู่ห่างๆบักใดเว้ยบักใดบักใดมาจากของกูท่านยังไม่ปรับเลยนะขนาดนั่งปั๊บ บักใดมาจากของกูนี่ ไม่สีฟันกูคือมานี้ไม่กินแขวกูคือมาจังที่ซ่อนกูคือบ้านที่นี่ เห็นไหมล่ะปั๊บเลยเราแสดงว่า ท่านมีสติของท่านอยู่ ท่านปฏิบัติของท่านอยู่ เห็นไหมล่ะแต่ของเรานี่โอ้ย จะพูดนี่ฟังกันชัดเลยลูกนะไม่แต่บริขารของตัวเองที่วางที่ไหนก็ยังไม่ทราบอยู่หลงหลงลืมลืมอยู่นั่นเห็นไหมล่ะคนละโลกไหมล่ะ บาตรตั้งยังไงก็ยังไม่ทราบอยู่มันเคยตั้งยังไงมันก็ตั้งอย่างนั้น ถ้ามันผิดเพี้ยนไปอ้าวแสดงว่ามันมีอะไรสักอย่าง สิ่งของต่างๆก็ต้องวางอยู่อย่างนี้ถ้าอันนี้มันผิดเพี้ยนไปแสดงว่ามันต้องมีใครมาจับของเรา ขนาดนี้ขนาดเครื่องเสียงเนี่ย ปุ๊บปั๊บนึงจะมองแล้วมีใครมาทำมันไหม ลูกเราพิจารณาดูนะนั่นว่าปั๊บไปนี่สิ่งของต่างๆนี่มีใครมาจับของหลวงปู่ไหม เวลาที่จะเข้าประตูปั๊บ กลอนประตูยังอยู่ปกติไหม มีคนมางัดมาแงะมาอะไรไหม มันต้องฉลาดขนาดนั้นนะลูกสติต้องอยู่กับตัวขนาดนั้น แต่เดี๋ยวจับกลอนประตูปั๊บนี่เวลาเราออกมาเราล็อกไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ล็อก เวลาที่เราจะเข้าไปปั๊บเราต้องระวังปั๊บ ขณะนี้เราไม่ล็อกเรารีบเข้าห้องน้ำพอเข้าไปปั๊บ กลับเข้ามาปั๊บเราต้องระวังเวลาเข้าไป เห็นไหมล่ะ มันต้องระเวทระวังอติยตนุนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะลูกนะไม่ใช่ว่าประมาทเดินเล่อ แล้วเราจะไปพึ่งใครลูกต้องพึ่งตัวเอง ลูกเอ้ยฟังเทศฟังธรรมหลวงปู่ไปเรื่อยๆเวลาที่หลวงปู่ให้พรก็กรวดน้ำทำบุญแผ่บุญแผ่กุศลให้กับจิตวิญญาณให้กับอุปการีผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ยิ่งวันพระนี่หลวงปู่จะไล่ไปถึงนรกทุกขุม เทพเทวาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เปรตอสุรกายกลุ่มนั้นจะต้องรับบุญและกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย หลวงปู่พูดถึงพวกพญาครุฑพญานาคที่เป็นสัมมาทิฏฐิด้วย เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิด้วย ยิ่งวันพระนี่จะไหลรวมกันไปหมดทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลก เอาไปเถอะลูกวิญญาณดวงไหนที่เป็นวงศาคณาญาติเราก็ระลึกเอา นี่พ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติที่ตายเก่าตายใหม่มารับบุญรับกุศลนะบางคนก็บอกว่าไม่ต้องกรวดน้ำได้ไหมหลวงปู่ได้ลูกเนี่ย น้ำจิตน้ำใจน้ำบุญน้ำกุศล บางคนก็บางครูบาอาจารย์ก็บอกว่าจะมากรวดน้ำเราไม่ใช่พราหมณ์ เปิดในพระไตรปิฎกก็มีนี่ลูกในสมัยที่นันทิยเศรษฐี สร้างศาลาจตุรมุขถวายพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เวลาที่ถวายศาลาจตุรมุขนั้น ก็ได้กรวดน้ำบนพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้าในตำราว่าอย่างนี้จริงเท็จแค่ไหนก็คือตำราอย่าเชื่อโดยอ้างตำราแต่ก็อาศัยตำรา ภาคปฏิบัติมันเห็นนี่ เราต้องเข้าใจด้วยการสร้างบารมีของโพธิญาณนี่ถ้ากรวดน้ำบุญกุศลทั้งหลายก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เทือนเลื่อนดันไปทั่วแผ่นดินอยู่จุดไหนไปหมด ทั้งกามโลกรูปโลกและรูปโลก เห็นไหมล่ะลูกเนี่ย การสร้างบุญสร้างกุศลเป็นแบบนั้นงั้นหลวงปู่อยู่ป่าอยู่เขาลูกเดียวนี่ได้อาศัยตัวนี้ไง วิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในเขตขุนเขาหรืออยู่ในสามแดนโลกธาตุ พอที่บุญกุศลของข้าพเจ้าจะถึงรับนะ ขณะที่ในป่าในเขานี่ลูกเนี่ยก็เทือนเลื่อนลั่นมาเหมือนกับการฝึกทหารเสียงเดินของเขาน่ะ เวลาเขานั่งเรียบร้อยปั๊บ มีน้ำนี่ขันนี้ ขันใหญ่ๆนี่แหละเอาละกรวดน้ำแล้ว อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับจิตวิญญาณทุกดวงที่มากราบมาไหว้เทวดาทุกตนที่มากราบมาไหว้ ท่านอยู่ที่ใกล้อยู่ที่ไกลสาธุการอยู่ที่ไหนก็ตามถึงกันหมด น้ำนี้ขอให้ซึมซับในพื้นปฐพี น้ำอยู่ที่ไหนก็ตามเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในท้องมหาสมุทรสุดสาครเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยตามมหาบุญมหากุศลกรวดน้ำปัดปึ๊บลงไปแผ่นดินก็เทือนเรียกว่าโลกธาตุหวั่นไหวนี่ภาคปฏิบัติเอาจีลูกอย่าไปยุ่งกับครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ ยุ่ง แล้วมันก็ไม่ได้ผลอะไรลูก พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหายากยิ่งกว่างมเข็มในท้องมหาสมุทร ส่วนมากจะถูกด่าถูกหาเรื่องเพราะไปขวางทางหากินของพวกพระมหาโจร ลูกเข้าใจไหมส่วนมากมันก็มีแต่แบบพระแบบทิดแย้ม แล้วจะไปกราบใครแล้วลูก พอไปกราบปั๊บก็อันนี้จะสร้างใหญ่นะเอาอย่างนี้นะจะได้บุญมากได้อานิสงส์มากอยู่งั้นแหละ ตายไปแล้วก็ไปด้วยลูก การก่อสร้างนี่ไปถึงพระนิพพานเลยลูก เดี๋ยวศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่โบสถ์ใหญ่นี่ไปพระนิพพานเหรอ ทำวินัยเท่านั้น เห็นไหมล่ะ นี่ทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ศีลสมาธิปัญญา ไม่ใช่โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่นี่ลูก นี่จะเอายังไง